เมื่อก่อนใช่ไหมแบบบริเวณตรงนี้อะค่ะมีขยะเยอะมากแล้วก็เป็นแหล่งมั่วสุมของยาเสพติดอะไรแบบนั้นค่ะแบบเยอะแบบเยอะจริงๆอะแบบหันไปไหนก็มีแต่ขยะก็เลยเก็บกันมาเรื่อยๆเก็บกันมาเรื่อยๆแบบจนแบบตอนนี้ก็แบบดูสะอาดตามากชุมชนก็แบบดูเกลี้ยงแบบสะอาดอะไรค่ะ การอนุรักษ์ก็คือแบบทำยังไงให้ทรัพยากรอยู่กับเราเป็นนานๆช่วยกันเก็บช่วยกันคนละไม้คนละมืออะไรแบบนั้นค่ะอ๋อ
น้องๆสองคน
ใช่ตัวเล็กๆอะ
แล้วเราเราเราสอนน้องๆยังไงบ้างลูก
อ๋อก็แบบไม่ไม่เชิงสอนนะคะเขาสนใจเองนะคะแบบไม่ไม่ได้บังคับอะไรแบบเขาจะถามว่าเออไปไหนก็บอกว่าไปเก็บขยะ เขาก็บอกไปด้วยเขาแบบตามรอยเลยค่ะไม่ได้สอนอะไรเยอะขนาดนั้นค่ะถ้าว่างก็แบบเก็บขยะแบบตรงนี้ก็ไปสองสามอาทิตย์ครั้งสองอาทิตย์ครั้งค่ะ
แล้วเดินเข้าไปป่าชายเลนไหมบ้าง
เดินค่ะเดินเดินไปปลูกป่าในป่าชายเลนนู่นค่ะ
น้องๆ กลุ่มเยาวชนอ่าวทุ่งนุ้ย ชุมชนบ้านหลอมปืน ร่วมกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรและชายฝั่งกับชุมชน โดยเยาวชนร่วมทำกิจกรรม เช่น ปลูกป่าชายเลน เก็บขยะ ลาดตระเวนป่าชายเลน นอกจากนี้ยังร่วมกันออกความคิดเห็น และการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วม ทำงานกับชุมชน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านการฟื้นฟูทรัพยากรป่าชายเลนและชายฝั่ง การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติส่งผลให้ป่าชายเลนเพิ่มขึ้น แปดสิบห้า ไร่ ชายหาดทุ่งนุ้ยถูกป้องกันจากปัญหากัดเซาะชายฝั่ง ความยาวกว่า เจ็ดร้อย เมตร สัตว์น้ำเพิ่มขึ้น และเกิดสันทรายเป็นแนวยาว เพิ่มความสะดวกให้กับชาวประมงได้ประกอบอาชีพ เช่น หาหอย วางอวนปลา เดินรุนกุ้ง ความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้กลุ่มเยาวชนอ่าวทุ่งนุ้ยได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบสาม ประเภทกลุ่มเยาวชนที่มีการพิจารณาครอบคลุมถึงการอนุรักษ์ดิน น้ำ ป่า การใช้ความรู้ท้องถิ่น การมีส่วนร่วมของคนในชุมชน และการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง